น้อมกราบนมัสการท่านสมณะที่เคารพอย่างสูงค่ะ น้อมกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูง น้อมกราบคารวะครูทุกท่านที่เคารพอย่างสูงและเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ การบ้านที่ตาลวันนี้ก็คือเรื่อง ดูแลพ่อแต่ว่าหัวข้อก็คือว่า เห็นพ่อมีอาการซึมเศร้าแล้วพี่ตาลก็รู้สึกหดหู่ใจอะค่ะ เหตุการณ์ก็ประมาณสองวันที่ผ่านมาตอนเช้ามืดอะค่ะพี่ตาลตื่นแล้วก็ไปแอบดูพ่อไม่รู้ท่านตื่นตั้งแต่เมื่อไหร่ค่ะพ่อท่านก็จะนอนเอามือก่ายหน้าผาก แล้วก็เศร้าก็เหมือนกับคนคิดมากอะค่ะ พี่ตาลก็รู้ค่ะก็เห็นท่านท่านท่านทำแบบนี้บ่อยอะค่ะคือว่าท่านก็คงจะ หนักใจหลายๆสิ่งที่ตัวเองจะเป็นแล้วก็รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองเป็นมัน ไม่มีโอกาสหายแน่เงี้ยค่ะ มันก็มามองเห็นกิเลสตัวที่มันรู้สึกหดหู่ใจอะค่ะ มันก็ยังมีสภาวะของคน ลูกๆอยู่ก็คือว่ามันก็รู้สึกสงสารพ่อ แต่ว่ามันก็ไม่รู้จะช่วยท่านได้ยังไงอะค่ะแต่ว่าทีนี้พอมันรู้สึกสติ ดึงรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะดิ่งแล้วไงครับก็เลยดึงตัวเองกลับมา ก็เลยบอกตัวเองว่าพ่อหดหู่ตอนนี้พ่อหดหู่คนเดียวไม่เท่าไหร่แต่ว่าตอนเนี้ย มันกำลังจะดึงตัวพี่ตาลนะลงไปหดหู่กับพ่อด้วยเศร้ากับพ่อด้วยค่ะสภาวะนั้น มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยถ้าเราไปดิ่งกับพ่อก็กลายเป็นว่า เราก็ยิ่งจะไปทำให้พ่อจมเราก็คือว่าเราจะต้องให้กำลังใจตัวเองแล้วก็ทำตัวเองให้สดใสเบิกบานอย่าทำความหดหู่ให้พ่อเห็นนะคะ ก็พี่ตันก็ยอมรับว่าให้ปัญญามันได้ไม่เยอะอะค่ะก็เลยอยากจะเก็บการบ้านตรงนี้มาขอปัญญาจากครูรู้และหมู่กลุ่มช่วยเติมปัญญาให้พี่ตันด้วยถ้าสภาวะธรรมนี้สภาวะนี้มันกลับมาอีกพี่ตันก็จะเอาไปสอนมันนะคะครูรู้ค่ะกราบขอสัมมาทิฏฐิจากครูรู้และพี่น้องด้วยค่ะสาธุค่ะ
โอ้อยากได้อะไร หืมสงสารพ่อเนี่ยอยากได้อะไร
รู้สึกว่าถ้าพ่อเบิกบาน มันก็จะมีความสุขแต่ว่าพอพ่อหดหู่มันก็มองเห็นความทุกข์ที่อยู่ในใจตัวเองอะค่ะมันอยากได้ให้พ่อเบิกบานไม่อยากได้ให้พ่อหดหู่อะค่ะคุณลูกค่ะ
อยากให้พ่อเบิกบานพ่อป่วยหนักนอนเตียงอยู่เนี่ยนะ ฮะ ฮะ
เนตมันคิดเห็นแก่ตัวค่ะเพราะว่าพอมันเห็นพ่อเศร้าแล้วมันก็รู้สึกว่าสภาวะก็ตก
โอ้
ลุ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามคนอื่นในห้องนี้หน่อยดิ เออ ทุกคนในห้องเนี้ย เป็นไง เบิกบานได้ไหมเอา เออถ้าเป็นพ่อพี่ต้นตาลทุกคนจะยิ้มล่าซ่าได้ไหม
ไม่ได้ค่ะเขารู้ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
ค่ะ
<laughs> คิดได้ยังไงอยากให้พ่อเบิกบานเนี่ยคิดได้ยังไง ฮะตัวเองเวลาปวดท้องประจำเดือนหรือตัวเองเวลาป่วยมันยิ้มล่าไหม มันเบิกบานไหม
มันก็ไม่ไม่เบิกบานแล้วค่ะเมื่อก่อนเวลาเป็นประจำเดือนค่ะเวลาเป็นไข้แบบเนี้ยมันก็ไม่เบิกบานแล้วค่ะปัจจุบันก็ยังเป็นอยู่ค่ะเวลามีไข้
เออ เอาเอาเอางี้ละกันทุกวันนี้สบายสบายดีนี่เบิกบานได้ไหม
ก็เบิกบานได้ค่ะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ตลอดหรอกค่ะคุณลุ
เออแล้วคิด แล้วโลภมากอยากให้พ่อเบิกบานดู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 อาการของพ่อก่อน เข้าแต่ลืมตาให้รอดก่อนนะ แม่อยากให้พ่อเบิกบาน อยากได้มโนไปเปล่าหืม
ใช่ค่ะมโนค่ะคุณลุอยากได้ในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ค่ะคุณลุค่ะสุดท้ายก็ทุกข์
ไม่เข้าใจเหรอ ว่าคนเจ็บป่วยเนี่ยคนเจ็บป่วยเนี่ยนะร่างกายมันเต็มไปด้วยพิษรู้ไหม พิษมันปวดไปทั้งตัวพิษมันแข็งมันเกร็งมันตึง มันพิษอ่ะพอพิษอยู่ในร่างมันไม่สบายตัวเข้าใจไหม แล้ว มาเป็นเป็นโรคเป็นเป็นมะเร็งระยะระยะสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณลุ
แล้วเป็นระยะสุดท้ายแบบนั้นพิษมันเต็มตัวไปหมดเลย เอาไหนอ่ะ ใครจะเติมพี่ต้นตาลเชิญเลยค่ะ
ขอโอกาสค่ะ
ขอค่ะ
ผมเคยดู ดูแลแม่ที่เป็นมะเร็งนะคะ
ลูกกบค่ะ
แม่แม่น่ะแบบโอ้ทุกข์ทรมานมากเจ็บปวด ที่ตรงก้อนมะเร็งแล้วก็ ปวดทั่วสรรพางกายค่ะแล้วถ้าท่าน สื่อสารกับเราตอบรับเราเข้าใจอะไรแค่นั้นก็ดีมากแล้วค่ะ แล้วแล้วช่วงที่ใกล้จะเสียท่านท่านพูดอะไรท่านพูดไม่ได้แล้วค่ะ ไม่มีแรงที่จะพูดอะค่ะเสียงมันไม่ออกมาเป็นคำพูดเลยอะค่ะได้แค่พยักหน้าอะไรแค่นั้นนะคะ จะมาให้ท่านล่าเริงยิ้มโอ้เป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ค่ะอันนี้แสดงว่า กิเลสพี่ตันอยากได้เกินจริงค่ะ ค่ะสู้ๆไปด้วยกันนะคะสาธุค่ะ
เออกิเลสสงสารพ่อเห็นพ่อเศร้าเห็นพ่อซึมเห็นพ่อไม่ยิ้ม นะคะกิเลสมันเลยอยากให้พ่อมีความสุขใช่ไหม ทำตัวเองก่อนนะพี่ต้นตาลเอ้ย นะคะสอนตัวเองสอนกิเลสตัวเองก่อน นะคะให้รู้ความจริงตามความเป็นจริง เวลาเราป่วยเนี่ยนึกถึงตอนเรามีประจำเดือนหรือเราเป็นไข้ ของเสียหรือความร้อนเนี่ยของเสียและความร้อนมันคลั่งมันคลั่งอยู่ในร่างกายมันอยู่ในเซลล์ของเราเราไม่สบายตัว และพ่อนี่ไม่สบายตัวหนักมากเพราะท่านเป็นมะเร็ง เหมือนพี่ชายกิฟนี่ก็ไม่สบายตัวหนักมาก นะเพราะป่วยหนักเหมือนกันเป็นเหมือนกันแหละ กับพ่อพี่ต้นตาลอ่ะแต่พี่กิฟยังยืนได้อยู่ อารมณ์ก็จะหงุดหงิดเป็นกำลัง นะคะมันเป็นธรรมดานะ แล้วก็มันจะอารมณ์ดีได้ไงมัน ของเสียมันเต็มตัวมันมันมัน มันเป็นพิษ มันไม่สมดุลร้อนเย็น นะคะพอมันไม่สมดุลร้อนเย็นมันมันเป็นอย่างนั้นแหละ มันจะยิ้มไม่ค่อยออกหรอกเหมือนเราตอนเราไม่สบายนั่นแหละ นะคะแต่เราลดกิเลสไง พอเราลดกิเลสเราจึงแยกออกได้ไงว่าอ๋อนี่คือความไม่สบายทางร่าง เออไม่ใช่ร่างไม่สบายแต่ใจเราสบายดีเราลดกิเลสเราแยกได้แต่คนทั่วไปแยกออกไหมล่ะ ร่างไม่สบายก็ส่วนร่างนะ แต่ใจล่ะสบายดีไหมมันแยกออกไหมคนทั่วไปอ่ะ
แยกไม่ออกค่ะครูรู้
เฮ้เฮ้อย่าว่าแต่คนอย่าว่าแต่คนทั่วไปเลยแต่คนในห้องโรงเรียนของหนูนี่อ่ะ
ไม่ออกค่ะ
เออแยกออกไหม เอานักลดกิเลสอย่างเรานี่แยกออกไหม อันนี้ไม่สบายทางร่างนะแล้วใจสบายดีไหมแยกกันออกไหมหรือว่าไปด้วยกันเหมือนกัน
แรกๆก็แยกไม่ออกกับคุรุพอได้มาคิดได้ปัญญามันก็พอแยกออกอยู่ค่ะ
เอ๊ะแยกออกจริงหรือเปล่าพี่นิดมโนเป็นเอาหนักอยู่นะ
ค่ะ
โอ้
ฮะ
ครูรู้
ก็ไอ้นี่ปัจจุบันกับคุรุที่กินหัวมันไปสองหัวไอ้แก้มด้านซ้ายป่องออกมาเลยมันก็เริ่มทุกข์ก็บอกว่านั่นแหละเอง
เห็นไหมน่ะแยกออกไหมน่ะ
ร้อนอยู่ ไม่ร้อน ก็แยกออกอยู่กับคุรุมันอยากเป็นก็ยอมรับความจริงกับคุรุ
แยกออกตรงไหนพอเห็นแก้มป่องก็ทุกข์ไม่อยากได้แก้มป่อง แก้มป่องก็ส่วนแก้มป่องเป็นเรื่องของร่างสนใจยิ้มออกไหมโอ้ยดีใจยิ้มดูยิ้มได้ไหมกับแก้มป่องป่องน่ะ
ค่ะยินดียอมรับกับคุรุ
หรือใจก็ทุกข์ไปกับแก้มป่อง
ตอนแรกมันก็ทุกข์นิดนึง
โอ้ย
ค่ะคุณรุ
โมจะตาย เออวันก่อนนี้พี่เขากลัวซาให้ตอนยังไม่กลัวซาก็ดีๆนั่นแหละ พอกลัวซาให้ปุ๊บอ่าหลังเป็นพิษออกเต็มเลยทั้งดำทั้งแดงเป็นไง ยิ้มออกไหมหรือซมเลยสุดเลย
มันยังไม่ออกมันมันนั้นมันซุกกับคุรุมันนึกไม่ถึง
ใจเห็นไหมอ่ะ ฝึกลดกิเลสมาเนี่ยโอ้เราจะช่วยก็ช่วยไม่ได้ฟินิตมโนไม่แม่นเป้าเลย ร่างกายมันเจ็บป่วยมันทุกข์ นะคะมันกลัวซามันออกมาก็ดีแล้ว เราควรจะยิ้มเออดีใจจังที่พิษออก อันนี้จะร่างกายมันป่วยมันทุกข์ใจมันก็ทุกข์ป่วยตามร่างเลย นะคะจะตายเอาคนคน นะคะ
ค่ะคุรุยอมรับความจริงกับตอนนั้น
โอ้ยโมจะตายอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ได้อะไรเรา ที่เห็นเห็นอยู่ นะพินิจมโน เอ๊ะหรือครูรู้ มีความจำในอดีตอ่ะปัจจุบันเราดีขึ้นแล้วหรือเปล่าเออขอโทษถ้าเป็นความจำอดีต ฮะ
มันก็ดีขึ้นกว่าเดิมนิดนึงกับคุณลูกปัจจุบัน
เออแยกให้ออกเถอะเอาคนอื่นนะ เอออย่าว่าแต่คนทั่วไปเลย นักเรียนโรงเรียนของหนูนี่แยกออกไหม พอร่างป่วยแล้วใจป่วยตามไหมหรือใจยิ้ม
เป็นบางเวลาค่ะครูของป้า
ฝึกแยกนะทุกคน มันไม่ได้แยกง่ายหรอกนะ นะนักลดกิเลสเนี่ยคนไม่แม่นเป้าก็แยกไม่ออกนะ ไม่ได้แยกง่าย นะคะมันจะรวมเป็นหนึ่งระหว่าง ความทุกข์ทางร่างกับความทุกข์ของใจมันจะกลายเป็นหนึ่ง แต่นักลดกิเลสที่ลดกิเลสได้จริงๆจะแยกได้ นะคะจะแยกออก นี่คือความทุกข์ของร่างนะเออร่างเจ็บป่วยนะ ร่างทุกข์นะ ใจเราทุกข์ตามหรือเปล่านะ เออร่างป่วยนี่คือผัสสะ ผัสสะชนิดหนึ่งนะ เออร่างป่วยนะตอนนี้ร่างมีพิษนะแก้มมันป่องนะหรือร่างเริ่มเป็นมะเร็งแล้วนะ นะคะร่างมีโรคนั่นโรคนี่นี่คือนี่คือผัสสะจากทางร่างนะคะ พอผัสสะกระทบปุ๊บใจเรานี่สิพอเห็นว่าร่างเราป่วยเนี่ย ใจเราทุกข์กับร่างที่ป่วยไหม เออใจทุกข์เป็นหนึ่งเดียวเลยกับร่างที่ป่วยหรือเปล่า หรืออ๋อโอเคใจรู้ความจริงตามความเป็นจริง โอเคตอนนี้ร่างมันป่วยนะ มันมีร้อนเกินมันมีเย็นเกินนะ เออแล้วแล้วแล้วจะยังไงเราจะถอนพิษยังไง ก็ ก็เราแยกออกอะระหว่างแยกแยกกายแยกจิตแยกออกพอแยกออกเราก็จะดูแลร่างของเราได้ อ๋อมันร้อนเกินก็ใส่เย็นให้อ๋อมันเย็นเกินก็ใส่ร้อนให้ โอ้มันทั้งร้อนและเย็นก็ใส่ทั้งร้อนและเย็น โอ้มันแข็งตึงก็ดัดสักหน่อย โอ้มันไม่มีมีแรงก็ยกไม้ยกมือทำซิทอัพสักหน่อย เราจะพอแยกได้ นักลดกิเลสนะ แต่ถ้าไม่ลดกิเลสเนี่ยนะ แยกไม่ออก ไม่แม่นเป้าก็แยกไม่ออกนะ ไม่ได้ง่ายนะ แยกกายแยกจิตไม่ได้ง่าย ฝึกไปนะทุกคน นะคะ ส่วนมากเวลาร่างกายป่วยเป็นไงอะ ใจยิ้มออกหรือใจป่วยตาม ซึมตามไหม
ใจป่วยตามกับลูก
ใจป่วยตามค่ะ
โดย
เห็นไหมอ่ะลืมอ่านผัสสะหรือเปล่า ลืมอ่านผัสสะไปเลยไหม
ลืมค่ะ
ลืมไปชั่วขณะค่ะ
ลืมค่ะ
ร่างกายป่วยนี่รู้หรือเปล่าว่าเป็นผัสสะชนิดหนึ่ง ลืมไปเลย คุณรู้หรือเปล่า
ใช่ค่ะลูก
เป็นผัสสะ แก้มป่องๆของพี่นิดเป็นผัสสะชนิดหนึ่งนะผัสสะแก้มป่องกระทบปุ๊บเรารู้สึกยังไงกับแก้มป่อง เออเราอยากได้เราชอบเราชังเราอยากได้อะไรจากแก้มป่องเห็นไหม ลืมอ่านกันหรือเปล่าแต่ละคนอะ เวลาร่างกายป่วยน่ะลืมอ่านผัสสะตัวนี้หรือเปล่า หรือร่างกายมันป่วยตามเลยเมาตามเลยคุณรู้ไม่ได้อ่านองค์ไม่ได้อ่านอะไรเลยหรือเปล่า
มันก็อ่านกับครุมันก็อ่านว่ามาอีกแล้ว
อะไรอ่านมาอีกแล้ว <laughs> อะไรอ่านอะไรของพี่นิด
<laughs> อันบอกว่าแก้กินร้อนไปนิดหน่อยได้กินร้อนไปแค่นี้เองมาอีกแล้ว
แล้วมันอ่านตรงไหนเนี่ย
มันก็อ่านมันก็อีกก็มาเข้ามามันจะได้แบบว่าเหมือนว่ามาตามาตาดิเทพมาเตือนนะกะคุรุให้มันหยุดกินไปหาของที่ ริดเย็นกินกะคุรุ
อ่านก็อ่านยังไม่ค่อยถูกเลยเห็นไหมอ่ะ อ่านแต่ร่างอยากได้อะไรจากแก้มป่องแก้มไม่ป่องเนี่ยอยากได้อะไร เคยสอนกิเลสไหม อยากได้ให้แก้มไม่ป่องค่ะครูรู้นั่น อยากได้ให้กินของร้อนได้อย่างสบายโดยแก้มไม่ป่องค่ะครูรู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะคุรุ
นั่นไง เคยอ่านอย่างนี้บ้างไหม อ่านแล้วต้องสอนมันยังไงเคยอ่านไหมเคยเข้าไปไหม
ส่วนมากไม่ได้อ่านอะให้ปัญญามัน ลึกซึ้งกับคุรุอืม
นั่นไง นะคะนี่เป็นผัสสะนะร่างกายของเราสรีระของเราเวลาไม่สบายเป็นผัสสะ อย่างหนึ่งนะคะโดยอาศัยร่างของเรา เออร่างเราอุตส่าห์ป่วยแล้วอะ ร่างเราอุตส่าห์ลงทุนป่วยแล้ว แล้วยังไม่ยอมอ่านผัสสะอีกจะต้องให้ป่วยกี่รอบนั่น จะต้องให้ป่วยอีกกี่รอบจะต้องให้ ผัสสะซ้ำแล้วซ้ำอีกกี่ครั้งคะทุกคน เออ งงไหมเนี่ยงงไหมงงไหมงง
มันไม่งงกับคุรุแต่มันปัญญามันมีไม่มาก กับคุรุ
ของปรีก็กำลังรับวิบากเรื่องความป่วยของร่างกายอยู่ค่ะ
ปวดเยี่ยวไปเยี่ยวกัน เขาเฮียนตะการบ่ได้
ก็เวลามันมีอาการเจ็บ
ปวด
คือตอนนี้มันเป็นดวงมันเลือดออกอะค่ะ เวลา เราเห็นเลือดที่มันออกมาแล้วเราก็ ก็บอกตัวเองว่าเออคงเราคงได้ไปเบียดเบียนคนอื่นตอนสมัยที่เรายังทำกับข้าวอยู่เราก็ฆ่าปลา เราก็ทำให้เขาตายเลยนะนี่แค่ของเราก็มาเอาแค่เลือดออก ก็ บอกตัวเองว่าเออยินดีรับจะได้หมดไป เวลามันเจ็บก็อ่ะอดทนแล้วมันก็ผ่านไปแล้วเวลาเราคิดว่า ยินดีรับชั่วที่ตัวทำอะค่ะอย่างที่อาจารย์บอก ความเจ็บมันก็จะคลายไปมันก็จะมาแค่เป็นระยะระยะ แล้วก็ยอมรับวิบากค่ะ
อ่าก็ได้นะคะที่ที่ทำอย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน นะคะอ่านลึกเข้าไปอีกอยากได้อะไร จากเหตุการณ์นี้ และไม่อยากได้อะไรและอยากได้อะไรอ่านเข้าไปอีก เอออ่านทุกอริยสัจสี่เข้าไป นะคะไม่อ่าน แต่ก็ได้เหมือนกันแหละที่พูดนะเออรับแล้วก็หมดไปก็จะโชคดีขึ้น นะคะก็ได้ แต่มันกิเลสตายไหมล่ะ หรือสบายใจเฉย
มันก็อยู่ได้นะคะ
เป็นข้อลดความทุกข์ลงไป
มันเหมือนพอมันยอมรับแล้วมันก็โอเคอะค่ะ
ๆมันก็ลดทุกข์ได้บ้างถูกไหม
ค่ะ
มันก็ลดได้
ต้องล้างยังไงคะ
เอาก็ถึงบอกว่าเวลาลินสีดวงเลือดไหลเนี่ย เออพอเราเห็นแล้วเนี่ยเหตุการณ์เนี้ยที่มันเกิดขึ้นโดยร่างเราเนี่ย ร่างเราเจ็บป่วยแบบเนี้ยป้าลีอยากได้อะไรในเหตุการณ์นี้อ่านเข้าไปดูซิ
ก็อยากให้มันหายเร็ว
เออนี่แหละเคยอ่านไหม ไม่อยากไม่อยากให้เป็นใช่ไหมอยากให้มันหายเร็วๆไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ๆค่ะ
แต่ปัจจุบันมันเป็นอยู่ไหมล่ะณตอนนั้นอะ
เป็นอยู่
เออ มันเป็นอยู่นะคะเออแล้วเป็นไง เออศีลข้อที่สองรับแต่ของที่เขาให้ เขาให้มาหรือยังลิสีดวงเลือดไหลเขาให้มาหรือยัง
ให้มาแล้ว
ให้มาแล้วอยากรับไหมอยากรับไหม
ก็ต้องยอมรับ ไม่อยากรับแต่ก็บอกตัวเองว่าให้ยอมรับอะค่ะ
นะ อยากรับไหม
ไม่อยากรับ
เออบอกตัวเองว่าให้ยอมรับจำเป็นจะต้องรับใช่ไหมน่ะ
ใช่
มันต้องรับ
มันเกิดขึ้นแล้วเลยจำเป็นต้องรับ
ใช่ค่ะ
เออมันไม่พอรู้ไหมมันจำเป็นต้องรับมันไม่พอ เออรับแต่ของที่เขาให้นี่คือศีลของเธอประการหนึ่งเขาให้ฤทธิ์สีดวงมาแล้วเขาให้มะเร็งมาแล้ว บางคนนะที่เป็นมะเร็งอ่ะเขาให้โรคนั้นโรคนี้มาแล้ว เขาให้มาแล้วนี่ เออเขาให้มาแล้วก็รับแต่ของที่เขาให้นี่คือศีลของเธอประการหนึ่งรับมาเลยรับด้วยความเต็มใจเออดีเหมือนกันนะเลือดไหลออกเพราะถ้าเลือดคุณไม่ไหลออกพิษไม่ได้ถูกระบาย คุณจะหนักหนาสาหัสไหมกับช่องทวารคุณอะ
หนักหนาค่ะ
เออนี่ที่เลือดออกนี่ของ
มันเหมือนลดมันเหมือนลดความดันด้วยค่ะ
นี่ที่ที่เลือดออกนี่ของดีไหมมันระบายพิษน่ะของดีไหม
ของดีค่ะ
ของดีแต่เราอยากได้ไหมล่ะเลือดออกน่ะ
ก็ยังไม่อยากได้นะ
เราไม่อยากได้เพราะเราโง่ไง แต่เลือดออกตรงลินสีดวงเนี่ยคือของดีเพราะถ้าเลือดไม่ออกนะควรจะเป็นพิษมากเลยตรงช่องทวารน่ะ แต่มันดันมันดันพิษออกจนเลือดมันไหลเพราะเลือดมันไหลคนจะสบายตัวขึ้นบ้างถูกไหม
อ่าใช่ ใช่ค่ะ
เออแต่คุณคนทั่วไปก็จะตกใจโอ้เป็นหนักเป็นหนักมันลดความหนักรู้ไหมไอ้เลือดไหลน่ะ
ใช่ปริรู้สึกว่ามันลดความดันเลือดดีปริก็อืมให้มันไหลไป
มัน มันลดความหนักอันนี้ต้องดีใจหรือว่าต้องไม่อยากให้ไหล
ต้องดีใจค่ะที่ได้ระบายออกไปได้
ต้องดีใจแล้วมันดีใจได้ไหมล่ะมันไม่อยากได้อยู่เนี่ย
ตอนนี้มันก็ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าไม่อยากได้นะคะคุณรู้ก็เหมือนกับว่าอ่ะจะออกมาแค่ไหนก็ยอมรับมันก็ให้มันออกมาค่ะก็ก็จะเฉยๆกับมันมากขึ้นแล้ว
เออ นั่นแหละอ่านเข้าไป นะคะ กิฟอาจจะเล่ารายละเอียดมากไป อ่ะเออกิฟอาจจะเล่าจิตวิญญาณเชิงลึกไป นะคะ ของปรีมันมันเออเอาเอาปรีพิจารณาเดอ่าเพียงระระระดับหนึ่งไง แต่ของกิฟมันคือถ้าพอไม่อ่านเนี่ยไม่อ่านเชิงลึกมันจะเข้าไม่ถึงหรอก แต่ไม่เป็นไร เท่าที่ปรีทำได้ มันก็สบายใจระดับหนึ่งแล้วถูกไหม สบายใจเท่านี้ก็พอแล้วใช่ไหม
ก็ มันก็ไม่ได้ทุกข์กับการที่มันยังเลือดมันยังออกอยู่อะค่ะตอนนี้ก็คือถ้ามันออกก็ออกมันเจ็บก็อ่ะยอมรับ เจ็บก็ให้มันเจ็บค่ะ
เออเอาเอาเอาก็ดีแล้วนะคะ ดีแล้วดีแล้วนะมันจะปนกันนะทั้งปัญญาและสมถะ นะสมถะแบบเออให้สบายใจ เออถ้าไม่พิจารณาอย่างนี้มันก็ไม่สบายใจไง ปัญญาก็มีเหมือนกันนะคะพอเป็นพอไปพอให้คลายทุกข์ได้ นะคะมันมันเป็นระดับนี้ถูกไหม แต่จะให้เบิกบานร่าเริงและยิ้มรับกับวิบากชุดนี้นี่มันมันไม่ใช่ใช่ไหม
แต่มันก็ ใจมันก็ตอนนี้เหมือนกับยินดีรับอ่ะเราก็รู้สึกว่าเอออันนี้เป็นวิบากเราอ่ะเราต้องรับ
อ่ะโอเคโอเค นะคะเอาได้เท่านี้ก็เอาละ
ขอบคุณค่ะคุณลูก
ค่ะ